สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำราเมงง่ายๆกันค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำซุปกันนะคะ อันนี้แอลก็ใส่หัวหอมนะคะ เซลเลอรี่ค่ะ หัวเซลเลอรี่นะคะ ต้นหอมยักษ์นะคะ สาหร่ายคอมบุ แล้วก็ปลาแห้งค่ะ ต้มจนเดือดนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ใส่กระดูกหมูค่ะ พริกไทยดำ1ช้อนชา สาเก1/4ถ้วยตวง ตักฟองออกนะคะ พยายามตักฟองออกให้หมดนะคะ น้ำซุปของเราจะได้ใสค่ะ ต้มจนเดือดนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ 1ช้อนชา มิริน 1ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาทำหมูต้มหมักในซอสโชยุกันนะคะ อันนี้เป็นสาเกคัตสึนะคะ เป็นกากสาเก และแอลก็ปรุงรสด้วยมิโซะค่ะ ทุกอย่างนี่เป็นโฮมเมดนะคะ ใส่มิโซะลงไป1ช้อนโต๊ะค่ะ ก็ใช้มือนะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะ หมักไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะ เมื่อหมักหมูครบเวลาแล้วนะคะ แอลจะเอาหมูไปต้มนะคะ ต้มในน้ำซุปที่เดือดๆนะคะ ประมาณ 15-20 นาทีค่ะ เมื่อหมูสุกแล้วนะคะ เอาออกมาค่ะ เอาหมูออกมาจากน้ำซุปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้น้ำซอสนะคะ โชยุนะคะ ที่เราปรุงเพิ่มนะคะ หมักลงไปในตัวเนื้อค่ะ แอลจะใช้ทั้งตัวเนื้อหมูแล้วก็ไข่ด้วยนะคะ ไข่ต้มนะ อันนี้แอลเติมน้ำมันงาลงไปเพิ่มกลิ่นที่หอมนะคะ ให้หอมมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้แปรงนะคะ ทาให้ทั่วนะคะ ราดซอสให้ทั่วนะคะ จากนั้นปิดฝาให้สนิทเก็บในตู้เย็น1คืนค่ะ น้ำซุปที่ได้นะคะ สุกแล้วนะ แอลจะกรองเอากากออกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แอลจะเอาใส่ตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ทำวันถัดไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำซอสโชยุนะ ก็แอลจะตักน้ำซุปนะคะ น้ำซุป มาประมาณนี้นะคะ เราจะใช้ไม่เยอะนะ อันนี้เป็นโชยุนะคะ เป็น homemade โชยุลงไปค่ะ สีมันอาจจะจางนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นโชยุ homemade เนาะแอลหมักแค่ 8 เดือน 9 เดือนนะคะ จริงๆมันควรจะหมักได้ประมาณ 10 11 เดือนนะคะ จากนั้นนะคะแอลจะใส่สาเกนะคะ เป็น cooking wine นะ เดี๋ยวเราต้มให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่มิรินไป1/4ถ้วยตวงค่ะ ทีนี้นะแอลจะเติม แอลจะชิมก่อนนะคะ แล้วแอลจะเติมโชยุอีกนะคะ เพราะว่ารสชาติมันควรจะเข้มข้นนะ อร่อยแล้ว ทีนี้ แอลจะเติมน้ำตาลทรายลงไปนิดนึงนะคะแอลจะเติมนี่คือน้ำตาลทรายนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครมีโชยุสีเข้มที่บ้านนะคะ ตัวซอสโชยุเนี่ยมันจะสีเข้มนะคะ โอเค เดือดแล้วเดี๋ยวเราจะปิดไฟนะคะ เส้นนะคะแอลไม่มีเส้นราเมงนะคะ ไม่มีเลยนะคะ แอลก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราใช้เส้นตัวนี้แทนค่ะ เส้นนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราใช้เส้นนี้แทนนะคะ เส้นตัวนี้ใช้เวลาต้มประมาณ 3-4 นาทีนะ ตัวนี้นะคะเป็นไข่ต้มดองซีอิ๊วนะคะ เดี๋ยวแอลจะเอามาหั่นผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็เตรียมไว้ น้ำดองตัวนี้ก็คือเหมือนตัวเดียวกับที่ใช้ดองหมูนะคะ ก็ หั่นครึ่งค่ะ หั่นอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะหั่นหมูกันนะคะ หมูต้มดองซีอิ๊วนะคะ ตัวนี้นะคะใครจะใช้3ชั้นก็ได้นะคะ แต่แบบว่า แอลไม่มี3ชั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ อันนี้เป็นส่วนของคอหมูนะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ ตามที่เราชอบเลยนะ จะชิ้นหนาชิ้นบางก็ได้นะคะ เอาที่เราแบบชอบนะคะ ถ้าเป็น3ชั้นก็จะอร่อยนะคะ แต่อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะเหมือนคอหมูนะคะ เนื้อเขาจะนุ่มมากเลยค่ะ นี่นะคะ เนื้อเขาจะนุ่มมากนะคะ ฉ่ำค่ะ ฉ่ำ นี่ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามีเส้นนะคะ เรามีน้ำ ซอสโชยุ เรามีไข่ต้ม เรามีหมูนะคะ เดี๋ยวเราจะมา จัดการเสิร์ฟกันเลยค่ะ ซอสโชยุนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ประมาณ2ทัพพีนะ 2-3 ทัพพีก็ได้นะคะ อันนี้ก็ทำสำหรับ3ที่นะคะ หลังจากนั้นอาจจะใส่น้ำมันงาค่ะ น้ำมันงานิดหน่อย นี่ประมาณ1ช้อนชา แล้วแต่ความชอบแล้วก็หอมนะคะ แล้วเราจะใส่ตัว เส้นลงไปค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยเติมน้ำซุปทีหลัง อันนี้เป็นเส้นค่ะ นี่นะคะ เราไม่มีเส้นราเมงแต่เราจะใช้เส้นนี้แทนนะคะ แล้วก็เดี๋ยว แล้วเราก็จะใส่ตัว หมูนะคะ ใส่หมูค่ะ หมู ต้มซีอิ๊วของเรานะคะ จริงๆนะ ถ้าใครมีชาชูก็ใส่ชาชูนะคะ แต่แบบว่าเราไม่มีแอลทำง่ายๆนะคะ ใส่หมูไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มดองซีอิ๊วนะคะ แล้วเราก็ จะเติมน้ำซุปค่ะ